นักร้องก็คือมิลลิหลังจากเกิดประเด็นดราม่ามีการทวิตข้อความแล้วทำให้ผู้คนในสังคมเนี่ยไม่พอใจนะล่าสุดหลังจากที่โดนถล่มหนัก มีการติดแฮชแท็กแบนด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็มีการเรียกร้องให้สปอนเซอร์เนี่ยพิจารณาว่าจะเอาเป็นพรีเซนเตอร์ต่อเหรอคุณจะสนับสนุน คนที่มีทัศนคติแบบนี้เหรอนี่คือตัวแทนสินค้าของคุณเหรอนะล่าสุดเจ้าตัวเอง
ค่ะ
มิลลิดนุภาคณาธีรกุลนะได้มีการทวิตข้อความขอโทษนะ
ค่ะ
เจ้าตัวนี้ทวิตข้อความนะหลังจากที่มีการทวิต ข้อความว่าไปก็ไปเป็นภาระไม่ได้ช่วยเยียวยาจิตใจครอบครัวผู้เสียชีวิตเลยสักนิด นี่คือการทวิตในวันที่นายกรัฐมนตรีลงไปที่หนองบัวลำพูแล้วก็วันเดียวกันนั้นเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จด้วย
ค่ะ
นะฮะแต่ มิลลิทวิตข้อความแบบนี้เลย เจ้าตัวล่าสุดได้มีการทวิตว่าข้อความดังกล่าวทำให้หลายท่านรู้สึกเสียใจและไม่พอใจ หนูขอน้อมรับผิดในครั้งนี้ เกิดจากอารมณ์และความไม่รอบคอบในการใช้คำพูดจนทำให้เกิดผลกระทบต่อจิตใจและขอโทษทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาณที่นี้ด้วยค่ะ โดยเฉพาะผู้ที่สูญเสียจากเหตุการณ์นี้หนูตระหนักแล้วว่าทุกคนทุกฝ่ายต่างมีความตั้งใจจะช่วยเหลือและเยียวยาผู้สูญเสียด้วยกันทั้งนั้น ขออนุญาตชี้แจงเพิ่มเติมเพื่อเสริมในสิ่งที่หนูอยากจะสื่อสารสิ่งที่ตั้งใจสื่อในครั้งนี้คือการวิพากษ์วิจารณ์ในส่วนของวิธีการจัดการบนพื้นที่ที่เกิดเหตุ หนูเห็นว่าควรมีการกั้นพื้นที่จุดเกิดเหตุให้ชัดเจนและไม่ควรไปรบกวนพื้นที่ดังกล่าวเพราะเกรงว่าจะมีผลกระทบต่อหลักฐานของคดี และหนูเป็นห่วงจิตใจของผู้ที่เสียบุคคลอันเป็นที่รักจากเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น จากข้อความที่หนูทวิตไปทำให้เกิดความเข้าใจผิดและนำไปตีความคลาดเคลื่อนจากสิ่งที่หนูต้องการจะสื่อ ซึ่งก็เกิดจากการที่หนูพิมพ์ไปอย่างไม่ชัดเจนและไม่รอบคอบ หนูต้องขอโทษและจะปรับปรุงตัวในการใช้คำพูดต่อไปค่ะ นี่คือ account ของ มิลลินะฮะ ที่ได้มีการทวิตขอโทษนะฮะ แต่สังเกตดูคำอธิบายของเธอนะ คือเธอบอกว่า ข้อความที่ทวิตไปเนี่ยทำให้เกิดการตีความ นะ ทำให้เกิดการเข้าใจผิดและตีความคลาดเคลื่อน จากสิ่งที่หนูต้องการจะสื่อ ทีนี้ในโลกออนไลน์เขาเนี่ยเขาก็บอกเขาไม่ได้ตีความคลาดเคลื่อนหรอก สิ่งที่เธอทวิตเนี่ยมันชัดเจน แต่เหตุที่ออกมาขอโทษครั้งนี้ เบื้องหลังมันคืออะไร เธอจะรู้อยู่แก่ใจ ว่าเธอโดนผลกระทบอะไร ถ้าไม่จำนนจริงๆเนี่ยจะออกมาทวิตอย่างนี้ไหม แล้วที่พยายามอธิบายเนี่ยมันฟังขึ้นหรือเปล่า กับข้อความแรกที่ทวิตไปเนี่ยไปก็ไปเป็นภาระไม่ได้ช่วยเยียวยาเนี่ย ในวันที่ ผู้คนหม่นเศร้ากัน กำลังใจจากผู้นำประเทศกำลังใจจากองค์พระประมุขของประเทศ แต่วันนี้เธอพยายามอธิบายว่าต้องการให้กั้นพื้นที่ ถ้าเจตนาอย่างนั้นจริงก็พิมพ์ไปสิคำว่าต้องการให้กั้นพื้นที่จบ ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นการขอโทษเนี่ยถ้ามันออกมาจากหัวใจจริง ด้วยความสำนึกจริงๆเนี่ย ผู้คนพร้อมที่จะให้อภัย แต่ถ้าขอโทษแล้วก็ยังกล่าวโทษผู้อื่นว่าเข้าใจผิดอีก น่ารักหรือเปล่า แสดงถึงจิตสำนึกรับผิดชอบเพียงพอหรือเปล่า อันนี้เธอก็ต้องพิจารณาตัวเองด้วยรวมถึงผู้ใหญ่ที่โอบอุ้มอยู่ เพราะจริงๆเนี่ยสิ่งที่มิลลิทำเนี่ยบ่อยครั้งมาก
ค่ะ
ไม่ใช่ครั้งแรกด้วย นะ ในออนไลน์ที่มีการติดแฮชแท็กแบนเนี่ยอย่างบางข้อความเนี่ยเขา ยกตัวอย่างวีรกรรมมาแค่3อย่าง สลับล็อกอิน เพื่อนทำข้อสอบแล้วก็ด่าครู อันนี้เรื่องเบาๆนะ ฮะตอนนั้นด่าครูแล้วสุดท้าย ข้อเท็จจริงก็ปรากฏ นะแล้วก็ด่าบุคลากรทางการแพทย์ด้อยค่าว่าเอาน้ำเกลือมาฉีดอย่างเงี้ย
ช่วงโควิดนะค่ะ
ในช่วงโควิดนะ แล้วก็ ด่า คนที่ลงไปในพื้นที่เพียงเพราะว่าเธอเนี่ยไม่ชอบผู้นำทางการเมือง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องย้อนกลับไปดูตัวเองเยอะๆว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันออกมาจากจิตสำนึกมันออกมาจาก ความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเรื่องข้อมูลข่าวสารหรืออคติ แล้วทำไมมันซ้ำซากนัก อันนี้ต้องย้อนกลับไปนะฮะ ในเดอะเมตตาดีเนี่ย ได้มีการรวบรวม แม้ว่าเจ้าตัวเองจะขอโทษแล้วแต่บรรดากองเชียร์ เดอะเมตตาดีเรียกว่าติ่งนะ รวบรวมมาฮะเนี่ยกรณีที่ทวิตไปแล้วนะฮะ บรรดากองเชียร์เนี่ยยังออกมายุยงต่อนะ บางคนเนี่ยมาคอมเมนต์ต่อนะฮะว่า ไม่เห็นต้องขอโทษเลยเอาจริงๆนะพวกดาราฮอลลีวูดเขาก็ทวิตกัน นะเป็นเรื่องธรรมดา ให้กำลังใจหน่วยนะจ๊ะ สลิมแกมีแต่จะทยอยตายอันนี้คือ FC นะ
อืม
โอ้โหเดอะเมตตาดีนี่รวบรวมตัวอย่างมานะฮะ เนี่ยแล้วก็มีคนที่ไปแสดงความเห็นด้วยอ้าวถ้าอย่างนั้นก็ไปให้สุดเลย ไม่ได้มีใครไปบังคับนะแต่ต้องทำแล้วต้องรับผิดชอบผลที่ตามมาด้วยเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะ เนี่ยคือบางคนเนี่ยก็ไม่พอใจนะกองเชียร์ที่เธอเนี่ยออกมาทวิตขอโทษ นะ
ก็เห็นบอกไม่จำเป็นต้องขอโทษนี่ใช่ไหมไปในแนวนั้นซะอีกนะฮะ
เดอะเมตตาดีบอกว่ากูละอย่างชอบเลยติ่งหน่วยเนี่ยติ่งที่ดีต้องพาให้ไปชิบหาย <laughs> อันนี้แอดมินเดอะเมตตาดีเพจสลิมอันดับหนึ่งนะฮะ คือ คุณพยายามออกแบบผลิตภัณฑ์ยังไง คุณก็จะได้กองเชียร์แบบนั้นแหละ นะแล้วถ้าเกิดคุณคิดว่านั่นคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วคุณเดินไปเลย รวมถึงบรรดาผู้อุปถัมภ์ด้วย สำคัญก็คือผู้หลักผู้ใหญ่อะที่โอบอุ้มอะ ให้พื้นที่ ไปอยู่ในต่างประเทศไปอยู่ในสื่อใหญ่ๆไปอยู่ในงานใหญ่ๆให้งานให้เงินให้การสนับสนุน
ค่ะ
เพื่อหวังจะเป็นไอดอล แล้วมันเป็นไอดอลแบบไหนอะไรทีนี้ดูจากคุณภาพดูจากทัศนคติของกองเชียร์
อืม ค่ะ
พยายามปรับกลับมาสู่สังคมเถอะฮะ นะฮะคือความสามารถของเธอเนี่ยมีนะแต่ทำยังไงที่จะเอาความสามารถนั้นนะมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในทางที่สร้างสรรค์บ้าง ในโลกออนไลน์เนี่ยอันนี้แถมนะเขามีการโพสต์ภาพนี้
ค่ะ
นี่อันนี้คือภาพสื่อที่มีการถ่ายภาพโดยที่ไม่มีใครไปครอปไปตัดนะ
ค่ะ
คืองานแฟชั่นโชว์ที่ มีการ ไปร่วมชมอ่ะ
งานเดียวกันที่มิลลี่ไปนั่นแหละค่ะ
เนี่ย
นะคะ
คือสื่อเจ้านี้เป็นสื่อที่ถ่ายรูปสวยมากนะ
ค่ะของเกาหลีค่ะ
ของเกาหลีแล้วเขาถ่ายมาเนี่ยแต่ละงานนะเคยถ่ายลิซ่าเคยถ่ายอะไรอย่างนี้นะฮะ
อืม
แต่ภาพนี้คือภาพที่เขาแชร์กันเยอะมากตอนนี้
ค่ะ
นะ คือถ่ายแล้วไปถ่าย เจาะจงที่คนนี้
อืม
แต่อีกคนหนึ่งข้างๆเนี่ยหายไปเลยอ่ะ คนแชร์กันเยอะมากเลย นะอันนี้คือมุมมองของสื่อไงใช่ไหม
อือฮะ
เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งคิดว่าเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางจักรวาลเราเนี่ยโด่งดังที่สุดในโลกแล้ว นะครับดังที่สุดในประเทศแล้วเป็นเสาหลักของวงการเพลงอย่าเพิ่งไปคิดขนาดนั้น นะพยายามที่จะ เห็นคนอื่นๆในสังคมเนี่ย เป็นเพื่อนร่วมสังคมที่สามารถสนับสนุนกันได้ดีกว่านะฮะอันนี้คือภาพเต็มๆไงที่นั่งอยู่ข้างๆกัน แต่เมื่อสักครู่เนี่ยไม่มีใครไปครอปนะเขาถ่ายแล้วเขานำเสนออย่างนั้นเลยนะ
เขาเป็นต้นฉบับของเขาแบบนั้น
เขามีต้นฉบับของเขา